ตอนแรกไม่ได้คาดหวังอะไร แต่ว่าพอทำมาถึงตรงนี้ปีกว่าแล้วก็รู้สึกว่าดีใจค่ะ ที่มีโครงการนี้เกิดขึ้น ตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็ตีนกาตรงนี้ ใช่ ใช่ แก้มเงี้ยหมด <laughs> พอเราอายุเท่านี้แล้วมันก็ต้องเริ่มทำอะไรแล้ว มันเริ่มเหี่ยวเริ่มอะไรแล้ว แล้วตีนกาอะไรมันก็ขึ้น ไม่ได้คาดว่าจะต้องอายุเท่าไหร่ แต่ว่าคืออยากให้ คือรอยพวกนี้มันหายแล้วก็ดูดีขึ้น ก็ขอบคุณท่านด็อกเตอร์ที่ทำให้เรามีโอกาสได้มาตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่า โอเคยังไงก็จะได้ไปบอกเพื่อนๆ ก็มีคนทักเยอะค่ะ ว่า รู้สึกว่า หน้ามันจะเนียนขึ้น แล้วก็ตรงร่องน้ำหมากใช่ไหมคะ จะดูตื้นขึ้นค่ะ พี่ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะค่ะ จากที่เอารูปเก่ามาเทียบ ก็โอเคมากค่ะ ชอบค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามว่าโทรมไหมก็ไม่ได้โทรมหรอก
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อายุ 45 ดีกว่าคนอื่นเยอะนะ แต่พอทำแล้วเนี่ยมันดูสดใสขึ้น หางตาก็ยกขึ้น แต่ก่อนจะตกกันนี้นะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ริ้วรอยใต้ตาล่างก็ดีขึ้น ขนาดเราไม่ได้ทำตาล่างกัน เพราะว่าปัญหายังไม่ได้เยอะมาก
ไม่ได้ทำค่ะ ใช่ค่ะ
ปัญหายังไม่ได้หนักหนาอะไร
ค่ะ
แล้วก็ร่องตรงนี้เขาเรียกร่องน้ำหมากมาเร็วมาก
ค่ะ
เป็นยังไงรู้สึกตัวเองดีขึ้นไหมคะ
ก็รู้สึกว่าตรงนี้มันไม่ลึกเหมือนเดิม
ใช่ใช่ใช่เนาะ
ค่ะ เคยไปลองร้อยมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มัน
แก้ปัญหาได้ไหม
ไม่ได้ดีขึ้นมาก
อือหือ
แล้วก็พอมาเจออ่านเจอของท่านด็อกเตอร์ ก็เลยแบบว่าลองมาดู
อือหือ
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร
ค่ะ
ตรงนี้มันรู้สึกว่ามันลึกใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอมาทำแล้วมันรู้สึกว่ามันหายไป มันตื้น
อ่าฮะ
ตื้นมันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ปลื้มไหม
ก็ดีใจค่ะสวยขึ้น
ดีใจเนาะ ที่เราตัดสินใจถูก
ค่ะ
หนึ่งทำแล้วคือปลอดภัย
ค่ะ แต่ตอนแรกก็ไม่ค่อยมั่นใจค่ะ
อืม
แต่ว่าพอทำมาถึงตรงนี้ปีกว่าแล้วก็รู้สึกว่า ดีใจค่ะ ที่มีโครงการนี้เกิดขึ้น
อืม อื
ไม่งั้นก็คงไม่มีโอกาสตรงนี้ค่ะ
ม
รู้สึกมั่นใจค่ะ ที่โรงพยาบาลก็มีการตรวจเลือดตรวจความดัน ก็ละเอียดอยู่นะคะใช่ค่ะความสะอาดความทันสมัยแล้วก็การดูแลทุกอย่างดีหมดค่ะ อย่างแผลที่ทำไปใช่ไหมคะก็ไม่มีรอยแผลหรือว่าอะไร
รอยที่ผ่าตัดไปมองเห็นไหมมองแทบไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ไม่ค่อยเห็นค่ะ
ดีมากๆแล้วก็ต้องชื่นชมว่าดูแลตัวเองดีมากด้วยคนที่มีผมเยอะเราก็อยากจะโชว์ให้เห็นว่าเนี่ยนี่คือจอนคุณผู้หญิงหลายท่านจะไม่ค่อยมีจอนไง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ไหมคะอ่ะดูข้างนี้สิคะเดี๋ยวหาว่าจอนอยู่ข้างเดียว <laughs> โอเคนี่คือจอนแล้วก็แผลเนี่ยดร.ก็มองแทบไม่เห็นอะไรนะ
ค่ะ
สรุปเลยคือเราเวลาปัญหามันเริ่มมาเรารีบจัดการกับมันย่อมดีกว่าปล่อยให้มันยับยับเยินเยินย่นย่นจริงหรือไม่คะ
ค่ะ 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 จริงค่ะ
แต่คนที่เหี่ยวๆแล้วเนี่ยกว่าเขาจะมีความสุขเขารอ55 65ไม่รู้ว่าคนเราจะเสียชีวิตวันไหนนะ จะหมดบุญอยู่ได้สักเท่าไหร่เราไม่มีวันรู้จริงไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้หญิงเราถ้าอยากสวยอย่ารอ รอได้เรื่องเดียวคือ รอความพร้อมในเรื่องของความรู้ ความรู้ที่เราจะต้องเลือกว่าที่ไหนจะดีที่สุด
ค่ะ
ที่ไหนจะปลอดภัยสำหรับเราอันเนี้ยต้องรอ
ค่ะ
ใจเย็นๆอย่ารีบนะคะแต่ถ้าเลือกแล้วว่าที่ไหนดีที่สุดคือไม่จำเป็นต้องเป็นโครงการ เฟซออฟ นะแต่สิ่งที่เรามั่นใจว่าเราจะไม่ถูกหลอกเราจะไม่ตกเป็นเหยื่อศัลยกรรม
ค่ะ ค่ะ
ตัดสินใจเลยทำเลย
ค่ะ
จะได้มีความสุขแบบนี้
ค่ะ
จริงไหมคะ
ค่ะจริงค่ะ ก็ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไร แต่ตอนนี้พอทำเสร็จแล้วก็โอเคค่ะก็คุ้มอะค่ะถือว่าคุ้มมากสวยขึ้นแล้วราคาเท่านี้ก็ถือว่าคุ้ม คุ้มดีปลอดภัยค่ะ
นี่คือใจฉันที่จะให้เธออยากจะเห็นเธอทุกคนยิ้มได้ นี่คือความรักและความห่วงใย จาก